8K พอไม่เจอก็ไม่เจอ
เฟิร์ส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 
พอเจอก็เจอเยอะเกิน
มีคนมาวะ
ได้แล้วพี่
มันมีตี้คาวอ่ะ
เห็นป่ะข้างหน้า
ไปแล้วเนี่ย
เสียวเหลือเกินว่ะ
เห็นแล้ว
เราอะที่ AK ใช่ปะ
อยากยิงจังเลยว่ะ
เฮ้ย
ไม่เฟิร์สเอ้ยแต่เนี้ยเอาวีเซตยิงก่อน
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาปะน่ะ <laughs> เออมันอยู่บนหลังคาว่ะ
ไหม
เหี้ยใครมาวะน่ะ
ดีเจอกันแล้ว
โอ้ ตายตัวหนึ่ง
ตายหมดตายหมดอ้ำ
ชุบหน่อย
สวย โอ้ my god
เหมือนโคตรไกลเลยเฟิร์ส
ดีนะผมเก็บหมดอ่ะพี่
โอ้ผมยิงซากไปกี่ตัวดู replay stream ผมด้วย
ซาก เหี้ย โอ้
replay stream ผมทีครับ
เย้ย
Replay stream ตอนที่รถขับผ่านเมื่อกี้ทีครับ
พา ขายิงมาเฟิร์ส
เหี้ย
หาอยู่พี่มองอยู่มองอยู่
หมอก
น่าจะบ้านเหลืองพี่
เกือบไอสัตว์
ตัดช็อตที่ผมยิงรถเมื่อกี้ให้ดูหน่อยครับ แล้วไปให้เขาดูหน่อยครับ
ขึ้นรถแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ยิงโดนประมาณ50ตัว
คนละตีเปล่าเฟิร์สเมื่อกี้
คุณภาพพี่พอตี้นั้นแจ็คยิงหมด
รถไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ได้ยินเสียงขับรถ
อ่ะจิ้งจกร้องแล้วว่ะ
แจ็ครถตรงนั้นใช้ได้ปะ
ไม่ควันขึ้นนิดนึง
พี่ของเหลือปะ
อ๋อออกซ้ายไปแล้ว
ฮัลโหลช่วยเก็บของหน่อย ให้ไว ช่วยเก็บของหน่อยฮัลโหล
มึงดูวงดีเก็บของอะไรอ่ะ
ไม่มีรถไม่ใช่เหรอจะเอารถไปไม่ใช่เหรอ
นี่รถคันนี้ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันควันขึ้นแล้วอ่ะผม
คูณสี่คูณสี่ไม่มีทุกตัวเลยอะมีกระสุนส้มมาอยู่
เฮ้ย ช่วยมาช่วยเก็บยาก่อนดิตรงเนี้ยเยอะมาก
เพิ่มแม็กเอเคด้วย
เสียงจิ้งจก จิ้งจกแม่งเชียร์ผมว่ะ <laughs> จิ้งจกแม่งเชียร์ผม stream ว่ะไอ้เหี้ย รถคันนี้ เอ้ยระวังโดนชนไอ้สัตว์ เก็บของมีเวลาเคลียร์ของนะรีบเคลียร์นะ มีเวลาเคลียร์อยู่นะรีบเคลียร์นะฮัลโหล
อ้าวมันไม่เห็นมี SKS เลย
ไม่มีอันเนี้ยกระสุนเพิ่มเอเค
อ๋อแต่ไม่มี SKS
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีรถเราใกล้พังด้วย
ได้
เก็บยาเก็บอะไรไปให้มากที่สุดอะตอนเนี้ย
สมเด็จพี่โอเพิ่มแม็ก
มึงดึงไว้เลยฮัลโหล เฮ้ยมันมีเกาะ200
เอเค
138เฮ้ยเอ้ย มีเกาะดีๆบ้างไหมที่แบบเต็มๆอ่ะกูว่าไม่น่ามีว่ะ200เกาะเดิมแล้วกัน พี่ไปเหอะ40 วิพี่
ขึ้นแล้ว
เอาไอ้เฟิร์สเอายาเยอะอะไรยังมีเหลืออยู่เลยนะ เราไปแล้วแหละ What the fuck Mark ใคร mark อื่นเก็บไปดิต้องไป mark เหลืองเนาะ โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูกลัวโดนสเปรย์ชุดหนึ่งนี่ควันไฟลุกเลยนะ
แบบสี่คนยิงพร้อมกันน่ะน่าจะระเบิด
เมื่อกี้พี่คิดว่ามันจะจอดไว้อ้ำตรงหลังหินน่ะ
อือฮึ
พี่
ผมก็
เลยยั้งมือไอ้ห่า
ผมก็อันนี้ไว้แม่งขี่เตลิดมา
ปรากฏว่าแม่งขับเลยมาไอสัตว์ตะเลิด กูเข้าซอกเขาขวานะเฟิร์ส ที่เป็นร่องๆอ่ะ
พี่มีบอกว่าเราแชมป์ตอนไหนเขาก็นอนตอนนั้นนะ
โอ้โหพี่
เดี๋ยวก็ไม่ได้นอนหรอกพี่
ระวัง
อย
เช้าพอดีพี่มี
โอ้ อย่าโดนยิง
ากตาค้างไหม
อุ้ย
ไปบ้านสารเลวข้างล่างมีปะวะ โอ้เฮียรถมันตะกกตะขากจังวะ
ข้ามไปเนินฝั่งนู้นเลยแจ็ค
อย่าโดนยิง
ฝั่งนู้นเลยใช่ไหมกูขับลัดไปเลยนะ
ถ้าลงตรงนี้แม่งไม่รอดอ่ะ
บึ้ม
บอกเลย
ได้โปรดอย่ายิง
บึ้ม
โดนระเบิดตายพี่
เอาตรงไหนเอาบ้านเหลืองหรือตรงไหน หรือเขาซ้าย
สักที่หนึ่งอ่ะสักที่หนึ่งอ่ะอะไรก็ได้
เขาซ้ายไปเขาซ้าย
นี่นะเขานี้นะ
เขาซ้ายนี่คล้ายๆเขาซ้ายป่ะครับ
เขาสายกาแล็กซี่
คล้ายๆกัน
มันซ้ายทะลวงไส้อะนะ
โอเค ใครเก็บเพิ่มแม็กเอสเคสมา
ไม่ได้เก็บ
ไม่มี ไปเก็บมาแน่เลย
ดีงามพระรามห้า
เอ้าก็เห็นเฟิร์สมาแล้วก็เลยจะเก็บ
หาไม่เจอพี่
เมื่อกี้มีคูณ8มั้งป่าวะไม่เห็นเลยอะ
มีพี่มีจากเฟิร์สอะเอาปะ
เอาก็ได้นะผมใช้คาไง
มามามา
พี่โออยู่นะ
เอาผมไปดีกว่ามั้งพี่
ใครก็ได้สักคนหนึ่ง
นี่ข้างหลัง
พี่เก็บไปเลยอีกอันนึงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
ข้างหลังนี่ข้างหลังข้างหลัง
เอ้าไม่เก็บไปอ่ะ
มีใครเอายา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มีใครเอายาน้ำไหมฮัลโหล
ดาวหนึ่ง
ตรงไหนทิศไหนเฟิร์ส
รถพี่รถโอ้โห
ไหน
ยิงตรงไหนอะเฟิร์ส
บ้านเขียวพี่ รถเขียวไอ้รถเจ็บรถเจ็บมาก
แจ็ค
อุ้ย
อุ้ย
แจ็ค
โวยเอ้ย เขาให้มึงเท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ยอะไรเลยสัตว์อุบัติเหตุ
ฮะ เขา ให้มึงเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยไม่มีเฟิร์ส
ฮะ เขาให้มึงเท่าไหร่ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆกูจะยิงรถเหลือง
กูถามแค่นี้แหละเขาให้มึงเท่าไหร่ฮะ
กูไม่ได้ตั้งใจ
พี่แจ็คได้คูณ8ยัง แจ็คได้คูณ
ได้
กูก็
8ยัง
แล้ว
เดินอยู่ข้างหน้ามึงอะ
ตรงนี้มีนะเนี่ย
ไม่เหี้ยมึงกระโดดด้วยจังหวะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาจ้างมึงเท่าไหร่วะกูถามแค่นี้แหละ
จ้างเหี้ยอะไรไม่มีใครจ้างอะไรกันทั้งนั้นแหละ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ข้างหน้าข้างหน้าตรงหินริมน้ำ
เฮ้ย รู้สึกผิดจริงๆนะเฟิร์ส
คือแบบผมก็ยืนยิงของผมไม่เฉยอะมาเปิดมุมยิงข้างหลังผมใช่
มึ งไม่ได้ยืนยิงไอ้สัตว์มึงกระโดดจังหวะมึงกระโดดอะแล้วกูสะบัดเมาส์อะ
เฟิร์สระวังริมน้ำเฟิร์ส
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทิศอะไรทิศอะไรพี่
ริมน้ำเลยเนี่ยหน้าผาเนี่ยตรงใกล้ๆรถพังอ่ะ
หน้าผาดาวไปหนึ่งพี่ ไม่รู้ดึงยัง
อ๋อนั่นไงยังไม่ดึงยังไม่ดึงกระทะลอยอยู่
ฝั่งนู้นมีตีหนึ่งฝั่งนู้นตีหนึ่ง
ใช่ใช่ฝั่งนู้นมีอีกตีหนึ่งที่มันยิงไอ้ตีเนี้ย
อุ้ยเลยแตก ต่างไกล
ตัวดาวตายไปแล้ว
เฮียกูไม่เห็นเลยเลยแบบเพื่อน
นู้นอย่างไกลอ่ะ
ยิงฝั่งนู้นก็ได้แจ็คเห็นเปล่าฝั่งนู้นน่ะ
เจ็บตัวเจ็บนอนอยู่ตัวเจ็บนอนอยู่
ดาวดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
ไม่โดนวะ ตายยังฮัลโหล
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันรอบทิศเลยวะ โดนไม่โดนหัวได้ไงอะ ฮัลโหล หมวกก็ไม่มี ระยะนี้ไม่น่าจะต้องเผื่อนะฮัลโหลเฮ้ยเสียวหลังเข้าอ่ะ จากใจนะ
ให้อ้ำดูไว้อะ
เฮ้ยมีคนยิงผมมา
ทางซ้ายไง
เฮ้ยผมไม่เห็นจุดว่ะ คุณผมไม่เห็นจุดว่ะคุณ ไล่ปังปังปังแป๊ะแป๊ะนั่นอยู่ไหนในบ้านเหรอ
ฝั่งในบ้านในบ้าน
พี่โอทางซ้ายของรถพี่เห็นตรงหินสูงๆปะ ตรงนั้นมีสองตัวครับซ้ายขวา
รถไหนรถที่ยังไม่พังเหรอ
รถพังรถพังทางซ้ายของรถพังอ่ะเห็นปะโผล่อยู่เนี่ย มานอนมานอนมานอน
ดาว
สวย
สวย
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งทางซ้าย
เรา safe นะเรา safe นะดูบ้านให้ด้วยอ้ำดูตรงบ้านให้ด้วยกับดูท้ายให้ด้วย
ครับพี่
บ้านซ้ายอ่ะ
ชุบแจ็คมันมาชุบ
พี่
เจ็บมาก
อุ้ย กระสุนจะยังไม่หมดยังไม่หมดจะบอกว่าจะหมด แต่มันก็ยังไม่หมดนะ
บ้านมันยิงอะไรวะ
ดาว
No มีใครจะมาเก็บ airdrop ไหมอะ
โอ้มันคงไม่กล้ายิงกันอย่างนี้นะ
โคตรเดือดไอสัตว์ เฮ้ยตึกตึกตึกอะ
เดี๋ยวหลังอะ
ไม่ของพี่ BSS ตรงไหนวะเฟิร์สยิงตรงไหนวะ
ข้างหน้าผมเนี่ยพี่
ขอบคุณไนท์เทพซ่าครับ20
สูงๆอะเห็นปะ
wallet ครับ thank you thank you นะ
ทิศไหนทิศไหน
ไม่โดนวะ
หินก้อนใหญ่ที่ติดน้ำใช่ปะ
ใช่ใช่หินหน้าผมพี่
ขอบคุณมากครับสวัสดีด้วยนะครับ
หน้าไหนหน้าตรงหน้าเฟิร์สนั่นเลยเหรอ
หน้าเลยหน้าเลยข้างหลังรถอะพี่
อ๋อไอ้ที่อยู่ด้านหลังรถอีกทีนะไม่เห็น
เฮ้ยเฟิร์ส
ใช่ใช่
ใครเลย
ผมวิ่งเช็คเนินหลังนะเนินที่เราวิ่งขึ้นมา
เออเฝ้าไว้ตรงนั้นไว้ก็ได้อ้ำเผื่อมันมีใครสอนมาโอ้สวยตายเลย
โอ้ yeah ฮะ
ตายเลยนี่มันขึ้นคิวนี่ headshot อะ
ใช่ ใช่ครับ headshot เฟิร์สฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ไกลๆป่ะเฟิร์สต้นไม้ต้นไม้ไกลๆเห็นป่ะเฟิร์ส
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ดาวหนึ่ง ตายเลย
เยสเอสเคสโหดว่ะ
เฟิร์สต้นไม้ไกลๆริมเห็นเปล่าริมหมอกอะ
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทิศอะไรพี่
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ยิงได้ ตายเลย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
สวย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 
เฮ้ยฝั่งผมฝั่งผม ฝั่ง330ทุกคน
กำลังขึ้นไปกำลังไป
330 330ขอหน่อยขอหน่อย โดน มีชุดพรางด้วยฮัลโหล
ตรงไหน
330พี่ โดนโดนโดน โดนดาว ดาว
ซ้ายซ้ายมีซ้ายหลุดมาตัวหนึ่ง อ้ามเห็นเปล่า
ตายฝั่งตรงข้ามตายเจ็ด
เห็น
อยู่ไปเจ็ดแล้ว
ตัวที่หลุดมาตัวหนึ่งอะตัวซ้ายอยู่ไหนเห็นไหม
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมไม่เห็นตอนนี้ผมไม่เห็นมุมมัน
กูโลขอปั๊มเลือดแป๊บ
หลุดมาตัวหนึ่งหลุดมาตัวหนึ่งฮัลโหล หลุดมาตัวหนึ่ง
นี่ขึ้นมาพี่
มันก็มา
มันแอบอยู่
ใจเย็นนะเราสี่เขาสามเองนะเว้ย รวมๆกันไหมหน่อยอะ
วู้
พี่เน็ตผมรี
คืออะไรรีแล้วเหรอ
เน็ต ตรวจสอบตรวจอะไรอะ ตรวจพบความ ราชาของเครือข่าย
อ้ามหลุดแล้วใช่ไหมอ้ามเดินเดินเดินดุยดุยออกไปแล้วนั่นน่ะ
หลุด ครับ หลุดแล้วหลุดแล้ว
หาไม่เจออีกตัวหนึ่งอ่ะ โหยอ้ำหลุดเฉยเลยอะไรวะ
โอ้โหกำลังเดือดเลยอะ
ตรงไหนอีกตีหนึ่งวะฮัลโหลฝั่งบ้านเขียวเหรอเฟิร์ส
ไม่รู้หาไม่เจอแต่ตี้ฝั่งตรงข้ามยิงตายไปหมดแล้วสองตัว
ตรงเนี้ยหลุดมาตัวหนึ่งจริงมันมีสาม
เนี่ยใช่ใช่แต่ไม่เห็นแล้วไงมันน่าจะนอนอยู่อ่ะมันน่าจะนอนอยู่อ่ะ
ผมยิงตายไปสอง
ไม่รู้ว่าตรงไหนวะเราต้องเข้าบ้านปะหรือยังไง เข้านี้เราโล่งมากเลย
เนี่ยตรงผมรอด ตรงผมรอด
โอเคโอเคเดี๋ยวอ้อมไปทางเฟิร์ส อีกตีได้อยู่ในบ้านอ่ะ
ฝั่งหลังคาเขียวนี่แก๊สแดกกันเนาะ
แตกแล้วไงที่เฟิร์สตีฆ่าไปหมดแล้วไง
โอเคโอเค เหลือ 240 240 อ่ะ
ซ้ายหนึ่งตัวแล้วก็เหลืออีกสองเหลือน่าจะเหลืออีกสองตัวในบ้านอ่ะ
เห็นแล้วในบ้าน ดาว พี่โอดู240ไว้พี่อยู่ในบ้าน2ตัวผมเห็นแล้วมันดึงกันอยู่ เราเสียเปรียบเนี่ยเราจะวิ่งเราต้องวิ่งแล้วเนี่ยเราต้องประชิดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้ววงบีบเข้าบ้านมึงบ้าปะวะ
มาเดี๋ยวพี่สโมกไปพี่มี5อัน
พี่เราก็ต้องวิ่งอ่ะ
พี่มี5อันเดี๋ยวพี่สโมกไป
ผมยิงมันดาวหนึ่งแล้วอ่ะตอนเนี้ย โหแล้วปืนกล ไอตัวนั้นยังไม่ตายยังวะ
ยังนะแต่ยัง
โหแย่วะ
ยังหกเท่าเดิมอ่ะ
ผมไม่ชอบเลยวะเนี่ย ไม่ปลื้มเลยวะ
ไปดิไปดิไปดิ
หลังไหนแจ็ค
หลังถัดจากกูไป หลังถัดจากกูไป ไม่ใช่หลังที่เราอยู่แต่กูไม่เห็นนะ
มันยิงพี่โอเคพี่ออกมุมแล้ว
พี่ระวังตัวที่มันนอนตัวที่มันหลุดมานะ
เออเนี่ยพี่คุมข้างนอกอยู่พี่จะดูข้างนอกหลุดมันน่าจะคานอยู่อ่ะ เย็นนะไม่ต้องชาร์จก็ได้รอก่อนก็ได้เรายังมีอีกตัวที่มันหลุดมา
ในบ้านอาจจะสางก็ได้พี่อาจจะตายไปแล้วก็ได้มั้งตัวนั้นอ่ะแก๊สแรงนะ อาจจะตายอะพี่ผมว่ามันอาจจะตายว่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยิงเจ็บแล้วแก๊สแดกมันพอดีอะ ใครอยู่ล่างหัวพี่โอพี่โอระวังนะ
พี่
เราล้อมบ้านมันไว้โอเคไหม กูเสียวตัวเนียนว่ะ กูเสียว
ใครเข้าบ้านใครเข้าได้บ้าง
ตายตัวเนียนตาย ตัวเนียนตายตัวเนียนตายแล้ว
ตายเลยเหรอ โอเคตัวเนียนตาย เฮ้ยโอ้โหเฮียเกือบ โอ้โหแล้วปืนอะไรวะน่ะ ระวังระวังนะปืนกลรูดนะปืนกลรูดนะ
เฮ้ยโอ้โหพี่ปาพลาดว่ะเฟิร์ส เอาว่ะมันต้องออกมันต้องออก เฮ้ยหรือว่าวงสุดท้ายแล้ววะวงสุดท้ายปะเนี่ย นี่วงสุดท้ายปะ
มันอยู่บนบ้านนะรอหน้าประตูเลยดักรอหน้าประตูเลย มันมีไอ้นี่ที่โดดลงมาป่ะหน้าต่าง
มีดิระเบียงอ่ะ
มีมุมนี้มุมเดียวมุมขวามุมที่พี่ดูเนี่ย
ต้อง ดักไว้ดักไว้ อยากปาระเบิดขึ้นไปป่ะแต่กลัวโดนลูกกรงแล้วดิ้งเด้งลงมาโดนพี่วะ
มีระเบิดป่ะมีระเบิดป่ะ
ผมมี
มาปาทางนี้ดีกว่า ทางระเบียงอ่ะ
รู้ไหน ไหนตรงไหนอะ
เนี่ยระเบียงเนี้ย เข้าได้แน่นอน ต้องยิงประตูก่อน
อุ้ยพี่เอ้ย พี่โอ แล้วปลาพลาดด้วย สวยแล้วไอสัตว์
เปิดระวังเฟิร์สเดี๋ยว
สวยแล้วไอสัตว์ พี่ต้องดึงผมตรงนี้แม่งจะโดดลงมาดิ ด่วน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  ไม่เอาแล้วพี่ผมว่าดักรอยิงดีกว่าว่ะ เฟิร์สเย็นไว้ก่อนอย่าพึ่งนะเว้ยกูกำลังชุบอยู่ รอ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  ใจเย็นพี่โอใจเย็นใจเย็น ผมกลัวระเบียงมันโดดลงมาพี่
เอาเปล่าพี่ดู ก็พี่คุมด้านนี้ไงเผื่อมันลงมา
แม่งกูจะปาระเบิดกูล้มเลยเมื่อกี้
อุ้ยเหี้ยกู timing จังวะ
จริงจริงวะหมอแม่งปิดบ้านหมดวะทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เนี่ยมันหมอกสุดท้ายแล้วอะมันบีบตัวเองแล้วอะ
ขึ้นไปเสียเปรียบ
ไม่ต้องขึ้นพี่เดี๋ยวพี่คอยดู
เราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นยังไงเราก็ไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่คอยดูหมอกสุดท้ายสุดเลยอะจุดเดียวอะ
เนี่ยสุดแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
มันมีจุดเดียวอยู่นะ
เนี่ยจุดเดียวแล้วเนี่ย
แต่แล้วก็ลงมา
เฟิร์สเฟิร์สแอบเฟิร์ส
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
มึงยิงคาโดนโอเค
กูก็ยิงโดน
เธอทิวก่อนเลย พี่โคมอยู่เนี่ยถ้ามันลงบันไดมาแจ็ค
มันมีกลลูดอ่ะ
ดูกระโดดไว้ให้หน่อยพี่ดูตรงบันไดถ้าลงมามันเห็น
เนี่ย ผมจะยิงโดนพี่อ่ะผมจะยิงโดนพี่เพราะพี่บังลำกล้องผมมาตอนเนี้ยถ้ามันโดดลงมา
พี่หลบข้างในเลยอะถ้ามันลงมาพี่ก็เจอพี่ก่อนอะตอนเนี้ย
พี่ดักลูดตรงบันไดเลยเดี๋ยวผมดักลูดตรงระเบียงให้
เฟิร์สปาระเบิดหรือมันระเบิดเฟิร์สอะ
คือเราคนใดคนหนึ่งห้ามตายเด้อ
มันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่ง
สวยสวย
ตายนะ
เรียบร้อ้ยโดดลงมาเหรอ
โอ สวย
วู้ เย
มันโดดใช่ไหมมีตัวโดดใช่ไหม
้ ใช่โดดลงมา
มันโดดมาชาร์จผม
คิดถูกแล้วพี่ไปดักลงบันไดแล้วผมดักลงระเบียง
ใช่ดักคนละที่อะ
สวยมากเพื่อนสวยมาก Good job good job
เน็ตผมแม่งรี